โครงการที่ผมจะจะตัดสินใจเข้าไปนะ ผมจะเรียนไหวไหมครับเรียนไหวไหมเติ้ล ต้องอยู่ที่ตัวคุณด้วยนะเติ้ลเรียนไหวไหมเติ้ล เรียนไหวไหมเติ้ลนะโอเค อ่าโอมกัมซีเมซีโซฮา อ่ะฝากไปมาหน่อยละกันนะเติ้ลนะฝากไปมาหน่อยละกันให้จะดูเนาะเดี๋ยวดูให้ก่อนก็ได้ครับฝากไปมาหน่อย เรียนไหวไหมเติ้ล อาจารย์ว่าไม่น่าจะไหวนะเติ้ลนะตามหน้าดวงคุณเติ้ล ขอบคุณมากเติ้ลขอบคุณนะขอบคุณมากครับ เอออาจารย์พูดแรงผมเติ้ลแรงไปเปล่าคุณเติ้ลไม่แน่ใจว่าพูดแรงเกินไปเกินไปหรือเปล่านะแต่หน้าไพ่อะมันไม่น่าจะไหวเติ้ล ไม่น่าจะไหวนะ มันไม่น่าจะไหวครับแต่ถ้าคุณเติ้ลสู้พอจะไหวก็ได้นะแต่ตามหน้าไพ่ไม่น่าไหว แล้วต่อยอดไปทำงานที่แล้วต่อยอดไปทำไปในการทำงานได้ไหมครับต่อยอดได้ไหมเติ้ล ได้ไหมครับเติ้ลได้ไหมได้หรือเปล่าต่อยอดได้ไหมครับเติ้ล